ฝากถึง ปลาทับทิมหน่อยละกัน ว่างงานจัดเหรอ ถามหน่อยสิ ออกมาแซะชาวบ้านเขาอะ อยู่ที่ใครที่มันสิวะ จะออกมาแซะเขาทำไม เขาจะไป ทองปงทองปลอมไม่ได้ไปหนักกับบานคุณนะจะบอกให้ ถามจริงเหอะ คุณว่างงานมากจัดเหรอ เที่ยวแซะชาวบ้านไปแซะพี่มารคนหนึ่งแล้ว นะไปแซะพี่มารคนหนึ่งแล้ว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ไปหยิบคอนเทนต์เขามาเล่น อันนี้ก็มาแซะพี่นาทีอีกแล้ว เป็นบ้าอะไร ถามหน่อยดิ ว่างมากจัดหรือไง แซะชาวบ้านเขาไปเรื่อย ถามจริงเหอะ ไม่มีคอนเทนต์ที่จะเล่นแล้วเหรอ ไปด่าอียานดิ นะอียานน่ะ ไปนั่งด่ามันมั่งสิ ไม่ใช่ไปให้สติกเกอร์เขา ต่างคนก็ต่างอยู่ ปัญญาอ่อนหรือเปล่า มานั่งแซะชาวบ้านเขาอยู่ได้ เวลาเขาตอบกลับเป็นไง หน้าหงายเงิบหืมประกอบ ไม่เคยอยากจะมีเรื่องกับใครเลยนะ แต่แม่งต่างคนต่างอยู่สิวะ มาวุ่นวายอะไรกับเขา ถามหน่อยดี เห็นแล้วรำคาญว่ะ เริ่มก่อนทุกอย่าง ประหลาดคน ทำตัวหล่อๆไป ไม่ต้องมาแซะชาวบ้านเขาหรอก เพราะทันทีเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆ เขาไม่เคยไปเหยียบคอคุณเลยนะ จะบอกให้ แต่คุณเป็นอะไรเหรอ ว่างงานจัด ฮะ ถามจริง ว่างงานมากเลย นะ ไม่มีเรื่องจะพูดแล้ว นะไอ้บากแป้งไง ไปนั่งด่ามันสิ ไม่ชอบขี้หน้ามันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มานั่งแซะคนที่คน คนที่เคยรู้จักกัน บอสนาทีเนี่ยเขาเคารพคุณด้วยซ้ำ มีสมองคิดบ้างหรือเปล่า เขาไม่เคยก้าวก่ายคุณซะด้วยซ้ำ แต่ก็แปลกว่ะ แม่งเสือกมานั่งแซะเขา ปัญญาอ่อนหรือปะ ถามหน่อยดิประกอบ ประหลาดคน จะทองปงทองปลอมมันไม่ได้ไปหนัก อะไรคุณ จะบอกให้ เป็นไง ไปนั่งแซะเขาก่อนน่ะ พอเขาตอบกลับคุณว่าไปหลอกเงินเอาผู้หญิงอย่างนั้นน่ะ รับไม่ได้ มันจริงปะล่ะ ประหลาด เขาตอบกลับก็ต้องรับให้ได้ ไม่ใช่ออกมาต่อกรกันอีก ต่างคนก็ต่างคนละหมัดไปแล้วนี่ เป็นโรคจิตเหรอ ยาอ่อน งึดจริงๆเลยนะคะ จริงๆนะคะ เอฟ ซี เสือกมาก คือมายุ่งกับเขา หาเรื่องเขา ว่าเขา เขาก็อยู่ของเฉยของเขา พอเขาออกมาตอบ ก็ไปด่าเขาโกงทงโกงทองปัญญาอ่อน